สวัสดีท่านผู้ชมครับวันนี้กลับมาพบกับผมอีกครั้ง Sean Best ในการที่จะมาอัปเดตข่าวสารของวงการฟุตบอลในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ในช่วงนี้คิดว่าท่านผู้ชมคงจะรู้กันทั่วหน้าแล้วนะครับว่าอยู่ในช่วงพักเบรกทีมชาตินะครับโปรแกรมฟุตบอลสโมสรไม่มีสโมสรแบบใหญ่ๆแบบลีกระดับท็อปของประเทศนั้นๆนะครับ ถ้ามีโปรแกรมทีมชาตินะครับคู่ไหนที่มันน่าสนใจผมจะหยิบให้ท่านผู้ชมได้ติดตามและมารายงานให้ทราบอย่างแน่นอนนะครับประมาณในช่วง 1-3 วันนี้แหละนะครับคิดว่าน่าจะมีแหละนะครับโปรแกรมทีมชาติที่น่าสนใจนะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมไปดูบทสัมภาษณ์ของหลายๆแข้งที่ได้ย้ายซบทีมใหม่ของพวกเขาแล้วนะครับว่าพวกเขามีความคิดเห็นอย่างไรเนาะหลายๆดีลนะครับแน่นอนว่าตอนนี้มันเป็นช่วงที่แบบไงแบบ ตลาดซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์มันได้ปิดตัวลงไปแล้วนะครับหลายๆทีมในยุโรปก็ได้บทสรุปกันเป็นที่เรียบร้อยเนาะเราจะไม่แบ่งไงแบบพูดถึงแบบลีกอื่นๆที่อยู่นอกเหนือจากลีกยุโรปแบบให้มากนักนะเพราะว่าเราเน้นเฉพาะแบบในลีกยุโรปไว้แล้วเนาะซะเป็นส่วนใหญ่นะครับลีกอื่นที่ยังคงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะกันอยู่อันนี้เราขอแบบแซมเล็กๆน้อยๆแล้วกันเนาะหลังจากนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบเนี้ย5ลีกใหญ่ของยุโรปเนี่ยนะครับ วันนี้บทสัมภาษณ์แรกนะที่จะนำมาฝากท่านผู้ชมนะครับเป็นบทสัมภาษณ์แบบเนื้อเนื้อเลยนะไม่ได้แบบคัดแบบเฉพาะแบบฉบับเต็มของเขามานะครับแต่เอาท่อนเฉพาะที่แบบน่าสนใจแล้วกันนะครับมาฝากท่านผู้ชมนะ หลังจากอเล็กซานเดอร์อิซัคนะครับได้ย้ายซบลิเวอร์พูลมาด้วยค่าตัว125ล้านปอนด์จากนิวคาสเซิลนะครับพร้อมได้รับเบอร์ 9 ด้วยนะในการรับใช้สโมสรอย่างลิเวอร์พูลนะครับ โดยเขาได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้แบบนี้ครับเขาบอกว่า ผมต้องการชนะทุกรายการเลยนะเพื่อสร้างประวัติศาสตร์ กว่าจะมาถึงที่นี่ก็เป็นการเดินทางที่ยาวไกลเลยนะแต่ผมมีความสุขมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมนี้สโมสรแห่งนี้และนี่คือสิ่งที่ผมภูมิใจและผมก็ตั้งตารอคอยมาโดยตลอดโอ้โหเรียกว่าหวานเจี๊ยบนะครับสั้นๆและได้ใจความครับ <laughs> มาที่บทสัมภาษณ์ของรายต่อไปกันบ้างนะครับนั่นก็คือนิโคลัสแจ็กสันนะครับหลังจากย้ายจากเชลซีไปซบ บาเยิร์นมิวนิกเป็นที่เรียบร้อยนะครับด้วยสัญญายืมตัวพร้อมมีเงื่อนไขซื้อขาดหลังจากยืมตัวกัน1ซีซั่นเนาะจะไปเซ็นขาดกันได้ในช่วงซัมเมอร์ปี 2026 นั่นเองนะครับ แจ็คสันครับเขาได้บอกแบบนี้หลังจากได้ย้ายซบบาเยิร์นนะครับพร้อมได้รับเบอร์เสื้อหมายเลข 11 ต่อจากคิงส์ลีย์โกมองนะเขาบอกว่า ผมเนี่ยมีความสุขมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของสโมสรที่ยอดเยี่ยมแห่งนี้ บาเยิร์นฟุตบอลคลับเป็นหนึ่งในสโมสรที่ดีที่สุดในโลก ทุกคนรู้จักชื่อของตำนานที่เคยมาเล่นที่นี่ และรู้ว่าสโมสรแห่งนี้ยืนหยัดต่อสู้เพื่อความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ และอนาคตด้วย ผมมีเป้าหมายและความฝันที่ยิ่งใหญ่ที่นี่ ดังนั้นผมจะทำให้ดีที่สุด เพื่อช่วยให้สโมสรบาเยิร์นฟุตบอลคลับคว้าแชมป์รายการใหญ่ๆได้อีก โอ้โห เรียกว่าหวานเจี๊ยบมากๆนะครับ นิโคลัสแจ็กสันกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับ บาเยิร์นเนี่ยจะสามารถเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการจากเชลซีได้ในซัมเมอร์ปี 2026 นะครับ ตามรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโนและนักเตะรายนี้จะได้รับสัญญา 5 ปีเลยนะครับ พาท่านผู้ชมมาดูบทสัมภาษณ์ของอันโตนี่กันบ้าง หลังได้ย้ายจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปซบเรอัลเบติสด้วยสัญญาถาวรเลยนะครับ ครั้งนี้เปิดตัวอย่างเป็นทางการไม่ได้แบบยืมตัวอย่างกับซีซั่นที่แล้วแล้วนะครับ เขาเนี่ยระหว่างให้สัมภาษณ์ก็หลั่งน้ำตาออกมาด้วยนะ ต่อหน้าแฟนๆแล้วเบติสที่แห่มาต้อนรับเขากันแบบคับครั่งเลยเนี่ยนะครับ เขาบอกไว้แบบนี้ครับท่านผู้ชมเขาบอกว่าผมรู้สึกวิตกกังวลมากทุกวันผมพักอยู่ที่โรงแรมมาเนี่ยก็ 40 วัน มันยากมากสำหรับผมในเมืองแมนเชสเตอร์นี่นะครับ ผมขอโทษถ้าผมร้องไห้นะ ผมต้องซ้อมแยกออกจากทีมอีกแล้ว แต่นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตอะนะ ผมรู้อยู่แล้วว่าเวลาแบบนี้จะต้องมาถึง มันก็เป็นอดีตไปแล้วนะ และตอนนี้ผมได้กลับมาบ้านแล้ว โอ้โห เมื่อเรารู้ว่าเราจะได้ออกเดินทางอีกครั้ง ผมได้คุยกับแม่และน้องสาว พวกเขาก็ร้องไห้ด้วยกันกับผมด้วย เมื่อรู้แบบนี้นะครับ โอ้ อันโตนี่เนี่ย ถ้าหากแบบโดนเบติสขายในอนาคตนะครับ นี่คือส่วนหนึ่งของเงื่อนไขนะท่านผู้ชม ถ้าหากแล้วเบติสขายอันโตนี่ในอนาคต ไม่ว่าจะด้วยค่าตัวเท่าไหร่นะ จะต้องแบ่งเปอร์เซ็นต์จากการขายนะครับ ให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึง 50% นะครับ ไม่แปลกนะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะใส่เงื่อนไขนี้เอาไว้นะ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยเจ็บมาเยอะนะครับในการทุ่มซื้ออันโตนี่มาจากอาแจกนะด้วยค่าตัว 95 ล้านยูโรเลยนะครับ นี่ไม่รู้ว่าถ้ารวมจากการที่แมนยูปล่อยให้เบติสยืมรอบแรก จนมาถึงการปล่อยขาดเลยเนี่ย จะถึงค่าตัวของครึ่งหนึ่ง 95 ล้านยูโรที่เสียไปให้กับอาแจก เลยหรือเปล่านะครับ ใช่ไหมนะครับ เพราะฉะนั้นต้องใส่เงื่อนไขนี้เอาไว้เพื่อจะมีลุ้นว่าอาจจะเบ็ดเสร็จแล้วนะจากการที่พวกเขาปล่อยแอนโทนียืมจนมาถึงการปล่อยขาดเนี่ยจะได้ค่าตัวกลับมาเกินครึ่งหนึ่งของราคา 95 ล้านยูโรบ้างก็เป็นได้นะในอนาคต นี่ไม่แน่เลยนะ เพราะว่าถ้าหากแบบแอนโทนีคงฟอร์มแจ่มๆอย่างกับซีซั่นก่อนเอาไว้เนี่ยในอนาคตบางทีมีทีมอื่นๆอาจจะมาสนใจซื้อแอนโทนีในราคาที่มันแพงเวอร์อีกครั้งหนึ่งก็เป็นได้ไงนะครับ ถึงตอนนั้นเนี่ยลุ้นได้แบบหวานๆเลยสำหรับพลพรรคปีศาจแดงนะครับ ได้ส่วนแบ่ง 50% นะ ตามรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับ พาท่านผู้ชมมาอัปเดตสถานการณ์ของมาร์เกฮีของคริสตัลพาเลซนะครับที่มีข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลมาโดยตลอดเลยในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้แต่แล้วดีลก็ดันมาล่มในช่วงวัน deadline ของตลาดนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยโรมาโน่เขาได้ร่วมวงกับอีกหลายๆสื่อเลยนะครับได้รายงานตรงกันแล้วว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะที่กลาสเนอร์เนี่ยได้ขู่พาเลซว่าเขาจะลงจากตำแหน่งหากสโมสรเลือกปล่อยมาร์เกฮีออกไปร่วมทีมลิเวอร์พูลโดยที่ไม่ได้หาใครมาแทนที่นะครับที่เป็นแข้งระดับท็อปด้วยนะ โอ้นะครับอันนี้ก็เหมือนกับเป็นการ make sure เลยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะครับเมื่อวานนี้ที่ผมได้นำเรื่องนี้มาเสนอท่านผู้ชมนะมาให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันเนี่ยในคลิปก่อน ผมได้บอกกับท่านผู้ชมไว้ว่าผมไม่ได้รายงานตามฟาบริซิโอ โรมาโน่นะแต่ผมเอาเนื้อข่าวดังกล่าวเนี่ยมาจากหลายๆสื่อที่พวกเขาต่างรายงานตรงกันเลยว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องจริงอะไรแบบนี้ใช่ไหมนะครับแต่วันนี้โรมาโน่มาแล้วครับ <laughs> เรื่องนี้ก็น่าจะชัวร์แล้วแหละนะ ท่อนต่อมาครับโรมาโน่บอกว่าใช่มาร์เกฮีเนี่ยเขาได้ ตรวจร่างกายกับลิเวอร์พูลเสร็จสิ้นแล้วนะ ก็ใกล้ที่จะแบบได้เซ็นสัญญากันแล้วด้วย แต่แล้วก็ดันมาดิวร่มนะครับเพราะว่าอีกอร์ชูริโอนะกองหลังชาวบราซิเลียนของ ไบรตันครับก็ได้ตรวจร่างกายกับพาเลซแล้วด้วยนะที่จะเลือกเข้ามาเป็นตัวแทนของเกฮีเนี่ย แต่แล้วก็ดันมาโดนเวสต์แฮมตัดหน้าไฮแจ็คนะครับคว้าอีกอร์ไปร่วมทีมครับในช่วงท้ายของตลาดโอ้โห ด้านกราสเนอร์ครับเมื่อเป็นเช่นนี้เขาได้บอกกับคริสตัลพาเลซว่าเขาจะลงจากตำแหน่งหากพวกเขายอมขายเกฮีโดยที่ไม่ได้เซ็นสัญญาแข้งรายใหม่เข้ามานะครับ เกฮีเนี่ยผิดหวังอย่างแรงนะครับโรมาโน่รู้มานะครับผิดหวังอย่างหนักเพราะต้องการย้ายไปอยู่กับลิเวอร์พูล แล้วก็ เกฮีเนี่ยจะไม่เซ็นสัญญากับสโมสรสัญญาฉบับใหม่นะไม่ เซ็นสัญญาฉบับใหม่ออกไปด้วย และก็จะย้ายออกจากสโมสรไปในซัมเมอร์ปี 2026 ในฐานะแข้งฟรีเอเจนต์นะครับ แม่ไอ้ท่อนสุดท้ายเนี่ยผมคิดว่าไม่น่าจะถึงช่วงซัมเมอร์แล้วละมั้งนะครับ <laughs> ช่วงเดือนมกราก็น่าจะแบบไงแบบโบกมือบ๊ายบายแล้วแหละนะแบบนี้ครับ ถึงแม้เกฮีเองจะช่วยคริสตัลพาเลซมาแบบมืออาชีพตลอดนะในช่วงเนี่ยก่อนที่จะมันปิดม่านตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ลงไปเนี่ยนะครับ แต่ผมว่าไอสถานการณ์ในช่วงเดือนมกราคมมันอาจจะต่างออกไปแล้วแหละนะเพราะว่าถ้าอิงจากรายงานของโรมาโน่เนี่ยว่าแบบผิดหวังไม่น้อยนะที่ไม่ได้ย้ายไปอยู่กับลิเวอร์พูลนะครับ คือถึงตอนนั้นอ่ะมันก็เป็นไฟบังคับโคตรๆแล้วแหละอันที่จริงมันก็เป็นไฟบังคับแบบหนักหน่วงเลยนะสำหรับพาเลทในซัมเมอร์นี้ที่ต้องปล่อยมาร์เกฮีออกไปอ่ะถ้าแบบนักเตะแสดงจุดยืนอย่างชัดเจนแบบนี้ว่าไม่ต้องการต่อสัญญาฉบับใหม่นะครับ แต่ถ้าเป็นตลาดเดือนมกรานี่ยิ่งแล้วใหญ่เลยนะเพราะถ้าพวกคุณไม่ปล่อยตอนนั้นเนี่ยพวกคุณจะไม่ได้ตังคืนกลับมาแม้แต่แดงเดียวจากตัวของมาร์เกฮีเลยนะครับ เพราะว่าเนี่ยซัมเมอร์ปี 2016 ก็เป็นที่รู้กันว่าแข้งรายนี้เป็น free agent แล้วนะครับสามารถย้ายทีมได้แบบฟรีๆเลยนะครับเป็นสิทธิ์ของนักเตะแล้วว่าจะเลือกทีมไหนเป็นจุดหมายปลายทางนะครับในเป็นทีมต่อไปของเขาอะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนกุนซืออย่างโอลิเวอร์กาสเนอร์เนี่ยก็ต้องแบบเร่งตัดสินใจแล้วนะครับช่วงเดือนมกราคมนะครับว่าคุณจะต้องการแข้งแบบแนวไหนล่ะในเมื่อรู้ทั้งรู้แล้วว่าแบบเกฮีไม่ต้องการอยู่กับทีมแล้วนะครับใช่ไหมส่วนพาเลก็ต้องคุยกันนะแบบเคลียร์กับกุนซืออย่างกลาสเนอร์นะครับถ้าคิดว่ากุนซือรายนี้ยังสำคัญกับพวกคุณอยู่ต้องการเก็บรักษาไว้นะครับก็ต้องตามใจเขาหน่อยอ่ะตลาดเดือนมกรานะครับเขาต้องการใครก็ไปเซ็นให้เขานะแต่ก็ค่าตัวก็อย่าเวอร์เกินไปนะให้ดูสถานะของทีมด้วยนะครับ <laughs> นะเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อนะว่าแบบมาร์เกฮีจะได้อยู่กับพาเลทต่อไปหรือเปล่านะครับในตลาดช่วงเดือนมกราคมนะครับยังสามารถแบบย้ายได้อีกครั้งนะในตอนนั้นนะครับ ข่าวต่อมาครับพาท่านผู้ชมมาตามสถานการณ์ของเฟอร์มินโลเปสของบาร์เซโลนากันบ้างนะครับซึ่งเป็นที่รู้กันว่าแข้งรายนี้เป็นหนึ่งในแข้งที่ไม่สามารถย้ายทีมได้สำเร็จในช่วงวัน deadline ของตลาดด้วยนะครับล่าสุดเนี่ยเฟอร์มินเขาได้ให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อตัวเอเป็นสื่อท้องถิ่นของสเปนนะครับอย่างมุนโดเดปอร์ติโบนะครับ เฟอร์มินโลเปสได้เผยครั้งแรกเกี่ยวกับข่าวหรือว่าเขาจะย้ายออกจากบาร์เซโลนานะพร้อมยืนยันความรักของเขาที่มีต่อบาร์เซโลนาด้วยแม้ว่าจะมี ข้อเสนอนะครับเข้ามาสู่ขอเขาเนี่ยจากเชลซีนะครับถึง40ล้านยูโรก็ตามนะครับ เฟอร์มินโลเปสเนี่ยเขาได้สัมภาษณ์แบบนี้ครับเขาบอกว่า คือในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยความสำคัญของผมก็อยู่ที่บาร์เซโลนามาโดยตลอดเสมอมา ผมมาถึงที่นี่ตอนอายุ12ขวบมันเป็นความฝันของผมที่ได้มาอยู่ที่นี่เพื่อที่จะไปให้ถึงทีมชุดแรกก็คือทีมชุดใหญ่นะครับ มันเป็นสิ่งที่น่าชมเชยแหละว่ามีความสนใจจากสโมสรอื่นๆเข้ามาแต่ความจริงก็คือ ผมมีความคิดอยู่เสมอว่าผมจะอยู่ที่บาร์เซโลนาและสามารถประสบความสำเร็จกับที่นี่ได้ มันไม่ใช่ความคิดเพียงแค่ในสัปดาห์นี้นะแต่มันเป็นความคิดตั้งแต่ที่ผมมาถึงทีมนี้เป็นครั้งแรกผมรู้สึกว่าเป็นที่รักของแฟนๆมันเป็นสิ่งที่ผมซาบซึ้งมาก ผมรู้สึกว่าผมเป็นผู้เล่นคนสำคัญสำหรับแฟนๆบาร์ซ่าและผมก็รักมันโอ้โหเรียกว่าหวานเจี๊ยบจริงๆนะครับแฟนๆบาร์เซโลนาหากมาได้เห็นบทสัมภาษณ์นี้ต้องบอกว่ายิ้มแก้มปริกันเลยทีเดียวนะครับนักเตะมีใจสักขนาดนี้ ก็ หวังว่าน้องจะได้รับโอกาสแบบบ่อยขึ้นนะครับในซัมเมอร์ที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับผมที่เป็นแฟนเชลซีก็ต้องบอกว่าเสียดายเล็กๆนะครับแต่ที่จริงถ้าหากน้องย้ายมาอยู่กับเชลซีเนี่ยมันก็ไม่ได้การันตีนะว่าน้องจะสามารถแบบเบียดตัวจริงได้อะไรอย่างงี้เนาะถ้าหากโคพาเมอร์ไม่เจ็บอะไรเงี้ยนะครับใช่ไหมเอนโซอยู่ครบไคเซโดยังลงเล่นได้อะไรเงี้ยเนาะนะครับบางทีการตัดสินใจอยู่ที่เดิมของน้องมันก็เป็นการตัดสินใจที่ไม่ผิดซะทีเดียวนะ นะครับก็เคารพการตัดสินใจของเฟอร์มินโลเปสนะครับ พาท่านผู้ชมมาตามสถานการณ์ของอิลคายกุนโดกันแข้งจอมเก๋าของแมนเชสเตอร์ซิตี้กันบ้างนะครับล่าสุดนี่ได้ทีมใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็ได้ย้ายไปซบกาลาตาสลายในศึกซูเปอร์ลีกตุรกีโดยจะเซ็นสัญญากัน2ปีเซ็นกันไปจนถึงเดือนมิถุนายนปี 2027 นะครับซึ่งก็เป็นการโบกมืออำลาพลพรรคเรือใบสีฟ้าเป็นคำรบที่2นะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยได้ย้ายจากแมนซิตี้ไปอยู่กับบาร์เซโลนาใช่ไหมแล้วก็ย้ายกลับมารับใช้สโมสรอีกครั้งสุดท้ายก็ย้ายอีกครั้งไปอยู่กับกาลาตาสลายเนาะโอ้โหอันที่จริงเนี่ยกาลาตาสลายก็คุยอยู่กับเอเดซอนโมราเอสอยู่ด้วยนะผู้รักษาประตูชาวบราซิเลียนของแมนซิตี้นะครับแต่ก็ไม่รู้ไปคุยกันอีท่าไหนนะครับสุดท้ายก็ไปโดนเฟเนบาเช่นะทีมคู่อริตัวเอในลีกตุรกีนั่นแหละนะครับแย่งตัดหน้าไฮแจ็คไปนะครับคว้าเอเดซอนไปร่วมทีม <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องของเงื่อนไขส่วนตัวของนักเตะหรือจะเป็นข้อเสนอที่ยื่นไปหาแมนซิตี้แล้วแบบ มันไม่ดีพอนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เหมือนตอนนั้นล่าสุดที่ผมอ่านเกี่ยวกับดีลนี้นะเหมือนโรมาโน่จะเคยบอกครั้งหนึ่งว่า ทางด้านของกาลาตาสลายเนี่ยยื่นข้อเสนอไปประมาณ10ล้านยูโรไหมแล้วก็เหมือนแมนซิตี้ต้องการมากกว่านั้นนะครับ ทำให้กาลาตาสลายก็เลยแบบไม่ยินดีที่จะจ่ายมากกว่า10ล้านยูโรแหละเนาะ ถ้าผมจำไม่ผิดเหมือนกันนะอีกดีลหนึ่งก็คือดีลของเอเดซอนกับเฟเนบาเช่ก็แบบไงแบบเฟเนบาเช่ไปปิดมาได้ในประมาณ13ล้านยูโรไหมนะครับใครจำได้ก็คอมเมนต์บอก Sean Best มาหน่อยแล้วกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับกาลาตาสลายก็ได้อิลคายกุโดกันมา1ลายเนาะจากแมนซิตี้นะครับมีบทสัมภาษณ์สั้นๆมาฝากท่านผู้ชมด้วยนะหลังจากกุนโดกันได้ย้ายมาอยู่กับกาลาตาสลายนะครับโดยเขาบอกแบบนี้ครับเขาบอกว่าสโมสรแห่งนี้ยอดเยี่ยมจริงๆผมเนี่ยรอแทบไม่ไหวแล้วที่จะได้เริ่มต้นกับที่นี่เพราะผมเนี่ยรู้สึกพร้อมแบบ 100% เลยสำหรับรายการแชมเปี้ยนลีกก็ด้วยโอ้โหเรียกว่าหวานเจี๊ยบครับคือกาลาตาสลายเนี่ยเหมือนจะเป็นสโมสรเพียงหนึ่งเดียวจากตุรกีนะที่เป็นตัวแทนของประเทศนะครับได้ไปลุยศึกแชมเปี้ยนลีกเนาะโอ้โหเข้ามาประสานงานกับโอซิมเงนครับท่านผู้ชม น่าติดตามนะ พาท่านผู้ชมมาปิดท้ายกับข่าวของโรดิโกโกเอสของเรอัลมาดริดนะหลังจากที่แข้งรายนี้ได้ตัดสินใจอยู่กับราชันชุดขาวต่อไปไม่ได้ย้ายทีมออกไปตามกระแสข่าวลือสารพัดว่าแข้งชาวบราซิเลียนรายนี้อาจจะต้องย้ายทีมออกไปนะครับเพราะว่าในยุคของกุนซือหน้าใหม่อย่างชาบีอลอนโซเนี่ยได้รับโอกาสน้อยเหลือเกินตั้งแต่ศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกยันมาถึงเกมลีกลาลิก้าสเปนนัดเปิดฤดูกาลจนมาถึงตอนนี้ก็ได้รับโอกาสน้อยมากๆนะครับส่วนใหญ่จะออกสตาร์ทบนมานั่งสำรองซะเป็นส่วนใหญ่นะ ล่าสุดเขาได้เคลื่อนไหวผ่าน สื่อโซเชียลมีเดียส่วนตัวอย่าง X หรือ Twitter ที่ใครหลายๆคนรู้จักนะครับเขาได้โพสต์ภาพของเขาสมัยวัยเยาว์นะสมัยวัยเด็กนะครับที่กำลังสวมชุดของเรอัลมาดริดซึ่งเป็นชุดประจำซีซั่น 2013-14 มั้งท่านผู้ชมนะครับเป็นชุดทีมเยือนนะเป็นชุดสีฟ้านะครับเหมือนซีซั่น 2013-14 เนี่ยจะมีชุดทีมเยือนเป็นสีฟ้ากับสีส้มไหมนะครับแฟนๆราชาชุดขาวถ้าหากแบบผมพูดผิดพลาดไปก็ แก้ไขให้กับ Sean Best ได้นะบอกมาว่าถูกต้องหรือเปล่านะครับครับคลายครับข่านะครับจำได้ไม่แม่นเหมือนกันเป็นชุดสีฟ้านะครับที่โรดิโก้สวมอยู่นะพร้อมกับแนบข้อความว่าประวัติศาสตร์ยังคงต้องสร้างกันต่อไปพร้อมมีอีโมจิดวงใจสีขาวอีโมจิบ้านนะครับแนบกับข้อความทิ้งท้ายเป็นแฮชแท็กว่า ฮารามาดริดนะครับโอ้โหแฮชแท็กแบบนี้ด้วยนะครับเรียกว่าได้ใจแฟนๆราชาชุดขาวไปแบบเต็มๆนะครับยังคงต้องการสู้เพื่อแย่งตำแหน่งต่อไปนะครับ จากสถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยโรมาโน่เขาได้รายงานเสริมเขาบอกว่าโรดิโก้ได้แสดงความรักของเขาที่มีต่อเรอัลมาดริดเขาไม่เคยอยากย้ายออกไปแม้จะได้รับความสนใจจากแมนซิตี้นะครับโรดิโก้จะอยู่ที่นี่ต่อไปโอ้โห ในส่วนของช่วงสุดท้ายนี้ครับต้องรบกวนท่านผู้ชมอีกเช่นเคยไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ชมที่ผ่านทางเข้ามาหรือจะเป็นท่านผู้ชมที่ติดตามช่องเราอยู่แล้วนะครับก่อนออกไปอย่าลืมช่วยกันกดไลค์ด้วยนะส่วนท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่ได้กด Subscribe หรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนอะไรงี้อันนี้สำคัญมากๆนะครับฝากด้วยนะเวลาผมมาอัปเดตคลิปที่เป็นข่าวสารแบบนี้ท่านผู้ชมจะได้ไม่พลาดการติดตามนั่นเองนะครับส่วนท่านผู้ชมท่านใดมีคำถามหรือข้อสงสัยต่างๆนานาต้องการจะแก้ไขข้อมูลข่าวของเราในคลิปนั้นๆสามารถคอมเมนต์แย้งเข้ามาได้คอมเมนต์แบบติชมกันได้แบบเต็มที่เลยเดี๋ยวผมจะไปไล่ขอบคุณไล่อ่านแบบคอมเมนต์ของทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวันถัดไปครับผม